สวัสดีค่ะ เรียนดนตรีง่ายๆ by ครูบอสนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนเครื่องดนตรีเมโลเดียนนะคะ ก่อนที่จะเล่นนะคะ เราก็ต้องมาวางนิ้วให้ถูกวิธีก่อนบนเมโลเดียนนะคะ อันนี้คุณครูจะใช้มือขวานะคะ มือขวา นิ้วโป้งคือนิ้วที่ 1 นิ้วชี้นิ้วที่ 2 นิ้วกลางนิ้วที่ 3 นิ้วนางนิ้วที่ 4 นิ้วก้อยนิ้วที่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 อีกครั้ง 1 2 3 4 5 นะคะ ถ้าไปไล่คลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะไปวางนิ้วที่บนเมโลเดียนนะคะ บนเมโลเดียนแล้วพาไล่บันไดเสียง C major scale นะคะ โดยที่จะใช้นะคะ นิ้ว 1 2 3 1 คือโด 2 คือเร 3 มี แล้วก็ 1 ฟา 2 ซอล 3 ลา 4 ที 5 โดสูงนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 นะคะ วันนี้อย่าลืมเนาะ ชื่อนิ้วโป้ง นิ้วที่ 1 นิ้วชี้ นิ้วที่ 2 นิ้วกลาง นิ้วที่ 3 นิ้วนาง นิ้วที่ 4 นิ้วก้อย นิ้วที่ 5 นะคะ พบกันในคลิปต่อไปกับการวางนิ้วบนเมโลเดียนนะคะ